Vlog ท่องเที่ยวสุขิรินเมืองแห่งสายหมอกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เช้านี้เรามาเริ่มกันที่ตำบลภูเขาทองร้านค้าเล็กๆหน้าโรงเรียนบ้านภูเขาทองคุณป้ากำลังช่วยกันทำข้าวจี่กับไก่ย่างข้าวจี่ร้อนๆกับไก่ย่างหอมๆน่ารับประทานสุดๆไปเลยค่ะเด็กๆนักเรียนในละแวกนี้ก่อนเข้าโรงเรียนก็จะมาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างของร้านคุณป้านำไปทานเป็นมื้อเช้ากันแต่สำหรับเราที่มาเยี่ยมชมในวันนี้จะเข้ามาเยี่ยมชมการทำข้าวจี่และไก่ย่างเป็นเสบียงสำหรับนักเดินป่าเมื่อได้ข้าวจี่กับไก่ย่างมาแล้วจะห่อด้วยใบตองเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้นำไปเป็นเสบียงระหว่างการเดินป่าฮาลาบาลาค่ะเสร็จแล้วหน้าตาดูน่ารับประทานที่สำคัญทำมาจากวัสดุธรรมชาติด้วยนะคะไปต่อกันที่สถานที่ต่อไปเป็นที่ที่เราตั้งใจอยากจะมามากๆเพราะชอบในงานฝีมือเป็นกิจกรรมที่คุณยายจะมาสอนเราทำพัดสานงานสานพัดเป็นงานฝีมือพวกเราได้มาลองทำกันแล้วไม่ง่ายเลยนะคะต้องใช้ความตั้งใจความชำนาญและการฝึกฝนพอได้มาลองทำเองแล้วรู้สึกได้เลยว่าราคาที่เขาตั้งขายไม่แพงเลยนะคะถ้าเทียบกับงานฝีมือแบบนี้แต่ที่สำคัญความประทับใจของกิจกรรมนี้ก็คือคุณยายคนที่สอนใจดีและใจเย็นกับพวกเรามากๆนับเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเราเลยค่ะสถานที่ต่อไปจะพาไปเยี่ยมชมความงามของการทำผ้าทอมือของสมาชิกกลุ่มศิลปาชีพเป็นการทำผ้าทอที่คนพื้นถิ่นทำกันมาอย่างยาวนานถือเป็นวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ที่งดงามมากๆเลยค่ะผ้าทอมือนี้สามารถสร้างอาชีพให้คนในพื้นที่นำมาเป็นของที่ระลึกของฝากเนื่องจากเป็นผ้าที่มีลวดลายงดงามและเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงวัฒนธรรมอันงดงามของคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะผ้าทอมือแต่ละผืนกว่าจะได้มาไม่ง่ายเลยนะคะต้องอาศัยความชำนาญในการวางแผนลายผ้า
หนึ่ง เป็น มี น่า นำ เพื่อ ฝน
โดยในศูนย์การเรียนรู้จะมีการจัดแสดงสินค้าของที่ระลึกในรูปแบบของผ้าทอเช่นกระเป๋าพวงกุญแจโดยในการมาเยี่ยมชมในครั้งนี้คุณป้าที่ศูนย์การเรียนรู้ได้มาสาธิตการทอผ้าแบบจิ๋วโดยจำลองการทอผ้าเสมือนจริงให้พวกเราได้รับชมกันด้วยค่ะ
และ
ผ้าทอมือที่มีเอกลักษณ์อันงดงามเช่นนี้คนรุ่นใหม่แบบเราต้องช่วยกันส่งเสริมให้อยู่อย่างยั่งยืนนะคะ มาต่อกันที่กิจกรรมต่อไปของเรานะคะเป็นฐานการเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนชื่อกิจกรรมว่าด้วงแก้จนมีคุณป้ามาสาธิตวิธีการเลี้ยงด้วงโดยส่วนผสมของอาหารด้วงจะมีอย่างต่อไปนี้ค่ะสาคูอาหารหมูกล้วยกับมะพร้าวและน้ำเปล่าค่ะเป็นการส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้ให้คนในชุมชนโดยเป็นแนวทางการทำอาชีพที่ง่ายต้นทุนไม่สูงและได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีโดยใช้ระยะเวลาดำเนินการไม่นานและมีตลาดรองรับค่ะคุณป้าได้บอกกับเราว่าอาชีพเลี้ยงด้วงมีความสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายโดยสามารถสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้เพราะคนในท้องถิ่นนิยมรับประทานตัวด้วงอีกทั้งยังสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นเมนูเด็ดสำหรับการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนได้อีกด้วยค่ะนักท่องเที่ยวอย่างเราขอชื่นชมแนวคิดนี้มากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ ชื่อกิจกรรมแปรรูปผลไม้ตามฤดูกาล อย่างที่คนทั่วไปรู้กันนะคะ ว่าตำบลภูเขาทอง เป็นดินแดนแห่งสุดยอดของราชาและราชินีผลไม้ค่ะ วันที่เราได้ไปเยี่ยมชม คุณป้าได้สาธิตวิธีการทำกล้วยน้ำว้าแช่น้ำผึ้ง โดยมีวัตถุดิบง่ายๆ เพียงกล้วยน้ำว้าและน้ำผึ้งเพียง2อย่างเท่านั้นค่ะ แต่เมนูนี้มีสรรพคุณอย่างน่าเหลือเชื่อ เป็นยาอายุวัฒนะและช่วยปรับสมดุลในร่างกาย และคุณป้ายังบอกอีกด้วยว่า หากใครเป็นไข้และได้รับประทานเมนูนี้ จะช่วยให้หายจากไข้ได้ไวขึ้นค่ะ เป็นสิ่งที่ทำง่ายแต่ประโยชน์มากมาย และถือเป็นการถนอมอาหาร ได้เพิ่มมูลค่าทำให้ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนเป็นอย่างดีเลยค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมต่อไปกันค่ะ กิจกรรมนี้เราจะได้ลองทำสเปรย์กันทากสำหรับการไปเดินป่า โดยส่วนผสมจะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งหาได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ในวันที่เราได้ไปทำได้ทำทั้งหมด 2 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นตะไคร้ผิวมะกรูด และแอลกอฮอล์ ส่วนสูตรที่ 2 จะเป็นยาเส้นกับน้ำเปล่าค่ะ ทำง่ายมากค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จุดหมายต่อไปของเราคือการเดินเท้าเข้าไปในป่า เพื่อเข้าไปชมความยิ่งใหญ่ของต้นกระพงยักษ์ ซึ่งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา แค่ระหว่างทางที่เดินก็สวยงามมากๆแล้วค่ะ เจอน้องทากมาเกาะด้วย ถือโอกาสได้ใช้สเปรย์ที่ทำเมื่อกี้ได้เลย มาถึงแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากเมื่อกี้ประมาณ 15 นาที ได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้ว ต้นกระพงต้นใหญ่มากๆค่ะ แต่ยังกลัวทากและยุงเลยต้องฉีดสเปรย์ที่ทำกันเมื่อกี้ เพื่อป้องกันกันไว้ก่อน ต้นกระพงยักษ์นี้ยิ่งใหญ่สมกับที่ได้ชื่อว่า เป็นรุกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมี จริง ๆ ค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ เป็นชื่อกิจกรรมว่า ยิงลูกต้นไทรด้วยหนังสติ๊กเข้าหาป่า ฟังดูจากชื่อก็น่าจะทราบกันได้แล้วนะคะ ว่ากิจกรรมนี้เราต้องเข้ากันไปในป่า มากันแต่เช้าจะได้ชมทะเลหมอกที่สวยงามมากๆ อุปกรณ์ของเราจะมีหนังสติ๊กและลูกต้นไทรค่ะ เราเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะว่าลูกต้นไทรมีหน้าตาแบบนี้ กิจกรรมยิงหนังสติ๊กด้วยลูกต้นไทรเข้าหาป่า มีจุดประสงค์เพื่อขยายพันธุ์เพื่อเป็นอาหารนกเงือก และเพื่อขยายป่าค่ะ ถ้าโชคดีบางวันที่เข้ามาทำกิจกรรมนี้จะได้รับชมนกเงือกกันด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไปเป็นไฮไลท์หลักของตำบลภูเขาทอง คือการร่อนทองซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านในละแวกนี้ เนื่องจากใต้ผืนดินเป็นแอ่งกระทะและมีสายน้ำไหลผ่าน และมีเกล็ดแร่ทองคำเล็กบ้างใหญ่บ้างปะปนกันไป เป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เข้ามาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน โดยที่นี่มีหนึ่งวลีเด็ดก็คือ คนที่อื่นขายข้าวซื้อทอง แต่คนสุคิรินขายทองซื้อข้าว เป็นวลีที่แสดงถึงวัฒนธรรมและการดำรงอาชีพที่แสดงให้เห็นว่าคนที่นี่ได้ยึดถืออาชีพการร่อนทองในการหาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างดีเลยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์หลักของการท่องเที่ยวสุคิรินนะคะ ใครมาที่นี่จะพลาดกิจกรรมนี้ไปไม่ได้เลย คือกิจกรรมการล่องแก่ง เป็นการพายเรือคายัก ซึ่งมีลำธารใสสะอาดที่หล่อเลี้ยงคนมาหลายชั่วอายุคน กิจกรรมการล่องแก่งนี้จะได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งตลอดเส้นทางการล่องแก่ง เราจะได้รับชมความสมบูรณ์ของทรัพยากรที่เขียวชอุ่มไปทั้งริมสองฝั่ง รวมระยะทางในการล่องแก่งจะประมาณทั้งหมด 6-7 กิโลเมตรเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว ที่เที่ยวแบบเน้นความสนุกสนาน และสามารถใช้เวลาร่วมกันได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จึงเหมาะสำหรับการเป็นวันหยุดพักผ่อนของครอบครัวสำหรับใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติ อยากมาเห็นและสัมผัสกับธรรมชาติอันสมบูรณ์ พร้อมอากาศที่สดชื่นเย็นสบาย ต้องลองมาเที่ยวและพบกับกิจกรรมนี้นะคะ ล่องแก่งสุคิรินค่ะ จะเป็นประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่งในชีวิต ที่รอให้ทุกคนออกมาพบเจอกันนะคะ และนี่คือเรื่องราวของตำบลภูเขาทองอำเภอสุคิรินสถานที่เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ และความอบอุ่นของผู้คน ใครที่กำลังหาที่พักผ่อนกลางหุบเขา เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายมาพบอากาศที่บริสุทธิ์ และจะได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์เพลิดเพลินกับทะเลหมอก สุคิรินคือจุดหมายปลายทางที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยค่ะ